สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้นะครับมีแต่ข่าวเครียดๆนะข่าวแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะดราม่าจัดเต็ม มีเท่าไหร่ก็ใส่มาให้หมดนะครับล่าสุดเลยนะครับป้าหนิง ดีเคอ่ะท่านผู้ชมรู้จักใช่ไหมป้าหนิงดีเคแซะแรงชี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นเกย์น้อยพร้อมเบี่ยงประเด็นชงเบสคำสิง ก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับกับ กรณีเบสกับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะน้องบิ๊กนะน้องบิ๊กกับน้องเบสก็คือมีกระแสอยู่พักหนึ่ง แล้วก็แฟนคลับเนี่ยโอ้ยก็ต่างเชียร์ให้คบกันให้ คือลุ้นน่ะเอาเป็นว่าลุ้นเหมือนกับตอนที่แพรวพราวซันอ่ะคล้ายๆกันความรู้สึกคือ มันมีคนที่มีลักษณะที่แบบว่าชอบอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ มีคนที่อยากจะส่งเสริมอะไรแบบนี้คือเราไปว่าเขาไม่ได้เราไปห้ามเขาไม่ได้สิทธิ์ของเขาเขาอยากจะให้โดยสิเนหาหรือให้โดยความรักของเขาที่มีให้ในทุกๆวันมันก็เรื่องของเขาเนาะเพราะว่ามันเป็นความสุขทางใจของแม่ยก ทุกๆท่านด้วยเราไม่สามารถไปห้ามใครได้แต่สิ่งที่มันออก มาแล้วเช่น คำพูดหรือวาจาหรือคอมเมนต์หรือการโพสต์เนี่ย มันอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วคนมาดูเท่าไหร่ต้องกี่คนนะครับซึ่งป้าหนิงเนี่ยเขาก็มีจุดยืนของเขานะแกก็ได้แบบ ออกมาโพสต์ข้อความ วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงใช้คำว่ารุนแรงก็ได้นะครับ <laughs> นะถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ จะถึงใครล่ะก็ต้องถึงน้องบิ๊กใช่ไหมป้าหนิงระบุว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นบักเกย์น้อยมันเป็นตุ๊ดนะครับและเป็นเกย์แบบปุ๊บมิบมุบมิบอะไรเนี่ยแหละประมาณนี้แอดก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องศัพท์อะไรแบบนี้นะครับมุบมิบมุบมิบมิบมิบมุบมุบอะไรเงี้ยเป็นเกย์น้อยแบบแอบหน้าอาย ยังไงอะครับเป็นเกย์น้อยแบบหน้าแอบหน้าอาย คือภาษาของป้าหนิงก็คือว่า เป็นเกย์น้อยตัวเล็กตัวน้อยหรือเปล่าแล้วก็มีความหวานแล้วก็เป็นตุ๊ดนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็มุบมิบมุบมิบ เป็นเกย์น้อยแบบ อีแอบอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เข้าใจอ่ะนะแอดไม่เข้าใจเรื่องภาษาพวกนี้นะครับแล้วก็ กล่าวหาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พยายามเบี่ยงประเด็นเรื่องความเป็นเกย์ของตัวเองด้วย การชงนะฮะด้วยการชงเบสคำสิงมาเป็นคู่จิ้น แก้เขี้ยวแก้เขิน นะฮะ กล่าวหาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พยายามเบี่ยงประเด็นเรื่องความเป็นเกย์ของตัวเองด้วยการชงเบสคำสิงมาเป็นคู่จิ้น แก้เขี้ยวแก้เขิน สิทธิ์ของเขาอ่ะ สิทธิ์ของเขาโดยตรงนะบิ๊กเขาจะมีแฟนก็ได้เพราะเขาโสดถูกไหมเขาจะมีผู้หญิงสักกี่คนก็ได้ คือความชอบและรสนิยมของคนอย่าเอามาล้อเลียนและก็เอามาพูดแบบสนุกปากนะครับอย่างป้าหนิงเนี่ยแอดดิวก็เข้าใจแกนะเข้าใจแกแต่ว่า แกก็อยู่นิ่งบ้างเป็นบางเวลาเป็นบางครั้งอันนี้ก็ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาแบบ non-stop มาแบบไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดอย่างเงี้ยเดี๋ยวป้าหนิงเกมนะ ป้าหนิงจะเกมเอาสู้อยู่เฉยๆดีกว่าเหมือนกับแอดดิวอะแอดดิวจะวิเคราะห์คนอะพูดถึงคนอะ แค่แอดดิวรู้สึกว่าแอดดิวชอบแพรวๆกับสัน แต่เฉยๆกับบิ๊กแต่แอดดิวก็ไม่เคยทำร้ายบิ๊กเพราะรู้ว่าบิ๊กมันขยันบิ๊กมันเก่งมันสู้และไอ้คำเพศไอ้คำว่าเพศสภาพนะครับประทานโทษนะฮะลิ้นแข็ง คำว่าเพศสภาพหรือความชอบรสนิยมอ่ะจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับพฤติกรรมหรือมารยาท มันไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นเกย์เป็นตุ๊ดก็ต้องทำตัวแบบวีดไว้กระตู้หูเดินบิดไปบิดมาไม่จำเป็นยุคนี้มันยุคไหนแล้วครับทุกคนเป็นคนเหมือนกันเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนะฮะผู้ชายคนนี้รสนิยมชอบผู้ชายด้วยกันมันก็คือศิลปะอย่างหนึ่งของการใช้ชีวิตเพราะว่าคนเรารสนิยมมันต่างกันบางคนชอบแมวแต่บางคนไม่ชอบหมา บางคนก็ไม่ชอบแมวด้วยแต่บางคนชอบหมาบางคนชอบแมวอะไรเงี้ยคล้ายๆกัน บิ๊กเขาจะชอบเบส ตอนนี้สมมุตินะแล้วเบสเขาจะชอบบิ๊กมันก็เป็นเรื่องของเขา สรุปก็คือแฟนคลับเนี่ยอวยแล้วก็เชียร์กันเอง และเห็นไหมคุณเมื่อก่อนไปว่าแพรวพราวซันไว้เยอะไปแซวไปด่าเขาว่าเป็นแมงดามั่งเป็นมาเกาะชาวเกาะแล้วก็แพรวพราวก็คือเคียวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมสุดท้ายแล้วก็มาเป็นที่ตัวเองเขาเนี่ยเข้าใจคำว่าคู่จิ้นหรือยัง มันขาดกันไม่ได้เห็นไหมเขาไปไหนเขาก็ลากเบสคำสิงไปด้วยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า มันก็คือออกงานหรือจะ ทำอะไรก็ได้ให้คนเชื่อว่าเขารักกันและเขาก็รักกันช่วยเหลือกันจริงๆมันมีผู้ชายที่ไหนสักคนที่เดินเข้ามาแล้วก็เอา iPhone 17 Pro Max ซึ่งหลายคนเห็นว่าโทรศัพท์เป็นเรื่องธรรมดาคนเฒ่าคนแก่เนาะ แต่คุณรู้หรือเปล่าคนเฒ่าคนแก่คุณรู้ไหมครับว่าโทรศัพท์เนี่ยราคาเนี่ย แพงกว่ามอเตอร์ไซค์อีกถ้าซื้อเงินสด นะ โคตรแพงเลยนะครับอีกหน่อยอนาคตวันข้างหน้าอาจจะเจอ iPhone ราคาแสนกว่าบาทก็เป็นได้ ถ้าคุณเงินถึงนะ มีระบบผ่อนผันระบบผ่อนอะไรอย่างนี้มากมายนะเหมือนการซื้อบ้านซื้อรถอะ iPhone จะมาถึงจุดนี้แล้วนะ <laughs> นะครับ ก็ว่ากันไปสำหรับการ วิจารณ์ในครั้งนี้เอาพูดตรงๆเลยในมุมของตัวผมเองเนาะผมก็ รู้สึกไม่เท่าไหร่ รู้สึกว่าการไปกล่าวหาว่าบิ๊กเนี่ยเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยอะไรเงี้ย เราต้องดูรสนิยม ของเขาว่าเขาชอบแบบไหนถึงเขาจะเป็นอะไรสมัยนี้เขาไม่มาวุ่นวายไม่มาอะไรละมันเป็นเรื่องของความชอบของคนแล้วก็สิทธิ์ของเขาเขาชอบแบบไหนแต่ถ้าเขามีทัศนคติที่ดี mindset ที่ดีอันเนี้ยสิ่งสำคัญมากๆสิ่งสำคัญที่สุดคือสมองความคิดความรู้ความอ่านแล้วก็การที่ได้มี mindset ที่โอ้โหถ้าใครฟังคือชอบอะนะครับ สมัยนี้มันเปลี่ยนไปตั้ง360องศาแล้วเนาะเราก็ต้องเข้าใจด้วยเราก็ต้องตามโลกให้ทันคนเฒ่าคนแก่ก็ต้องตามให้ทันนะครับดูลูกหลานให้ลูกหลานพยายามที่จะสอนในสิ่งที่ ผู้ใหญ่ทุกท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันไปถึงไหนเด็กมันไปโรงเรียนไปเจออะไรมาบ้างมีคุณครูคือเขามีโอกาสไงเขามีโอกาสที่จะเจอคุณครูเจอคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ความรู้ของการศึกษาของคณะอาจารย์คณะคุณครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับที่คอยพร่ำสอนเนี่ยถามลูกถามหลานนะครับ การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะไม่ว่าเขาตุ๊ดว่ากระเทยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะครับแต่ถามว่าบิ๊กอ่ะเขาเป็นหรือเปล่าอันนี้ถ้ามาถามแอดนะแอดก็จะตอบว่า โดยส่วนตัวเนี่ยคือแอดไม่รู้จักกับบิ๊กรู้จักแค่ผ่านสื่อแล้วก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ขยันแล้วก็ไม่ค่อยหยุดนิ่ง ผลออกมาก็คือความสำเร็จของในทุกๆส่วนทุกๆด้านบิ๊กจะมีรอยยิ้มที่ดีแล้วก็จะค่อยๆมี connection กับคนรอบข้างที่เขาอาจจะมีคนช่วยหรืออาจจะมีคนหนุนนำสนับสนุนแล้วก็มีแม่ยกที่ดีที่รวยมากๆเลยนะครับที่ช่วยบิ๊กแล้วก็บิ๊กก็มีความสามารถในการ ร้องรำการ entertain คนซึ่งจุดเนี้ยภาษาของบิ๊กเนี่ยเรียกว่าภาษากาย ภาษาใจส่งมาถึงภาษากายทำให้คนดูเนี่ยรักที่บิ๊กเป็นแบบนี้เขาก็เลย ต้องการที่จะแบบทำให้บิ๊กดีขึ้นเช่นการเปย์มั่งการให้มั่งหรือจะไม่มีเลยก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับระดับนี้แล้วต้องมีแน่นอน ต้องมีการเปย์แน่นอนเพราะตัวศิลปินเนี่ยไม่ได้บังคับอันนี้บอกไว้ก่อนนะศิลปินไม่ได้บังคับใครแต่ทุกคนให้เพราะว่าความเสน่หาแล้วก็ให้เพราะว่าเอ็นดูอยากจะให้น้องเขาประสบความสำเร็จและก็ทำโชว์ดีๆ บิ๊กเขาก็เข้าใจไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเป็นบอยเป็นนกอะไร ใครก็แล้วแต่แพรวๆอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าผู้ใหญ่ให้อะไรอ่ะคือถ้าเรารับไว้อ่ะคือนี่คือสัญญาณที่ดีมากๆของการใช้ชีวิตเพราะนี่คือการข้ามขั้นเพื่อมาพัฒนาตัวเองแล้วก็เนี่ยแหละคือความประสบความสำเร็จของชีวิตแล้วที่เจอคนดีๆแบบเนี้ยเข้ามาหาเรานั่นคือก็เพราะว่าเขายอมรับเรานะครับอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ